ขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็นการทอดหอมเจียวนะ โอ้ มันหลายขั้นตอนหลายวิธีจริงๆนะ เอาว่าซื้อโลดครับ แต่มันยากปานนี้ไปซื้อกินเองโลด สวัสดีครับผมบอลบึงกาฬวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเข้าครัวนะซึ่งหลายๆคนอยู่แต่ในบ้านนะครับวันนี้มีเมนูเด็ดเมนูอร่อยๆนะครับมาฝากทุกคนนะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมจะทำลาบเหนือนะโดยปกติแล้วหลายคนผมเชื่อว่าจะรู้จักในลาบนะแต่เป็นลาบอีสานนะเพราะลาบอีสานนี่ทำง่ายมากแต่ลาบเหนือต้องมีขั้นตอนมีวิธีการนี่เยอะแยะมากมายนะวัตถุดิบของเรานะวันนี้ก็จะมี ตับ มีไส้มีไตมีพุง มีตะไคร้มีใบมะกรูดทุกอย่างแทบจะบอกว่ามันต้องทอดนะทุกคนนะ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะมาเข้าครัวแล้วจะมาทำแบบเปิดเมนูเด็ด <laughs> วันนี้ไอ้หนุ่มหมอแคนหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อไม่อยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับบอลบึงกาฬนะ การทอดตับนะครับไฟ ก็ไม่ต้องแรงมากดูแล้วมันออกแบบ กรอบๆนิดนึงใกล้แล้วครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก5 นาทีในทอดตับนะ นี่หลังจากที่ผมทอดตับเสร็จนะ ก็จะออกในสภาพแบบนี้ มันดูเหมือนจะไม่เกรียมเกินไป <laughs> อุ้ย ขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็นการ ทอดไส้นะหลายคนอาจจะเคยกินแต่ไส้ย่างนะวันนี้ไส้ทอดนะเพื่อมาทำลาบเหนือนะเมื่อกี้ทอดตับไหม้ไปหน่อยนะ <laughs> ดำเกรียมขมเลยครับ นี่ใกล้แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับทุกคน <coughs> ใกล้จะไหม้แล้วครับ <laughs> ขออีกเวลาสักนิดนะครับ ตอนนี้ที่ดำๆนะ มันดำเพราะทอดตับก่อน แนะนำนะครับให้ทอดไส้ก่อนนะหลังจากนั้นมาทอดตับทีหลัง โอเคนี่สับเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทอดไส้นะมาดูนะครับต่อไปคนอีสานทำลาบเหนือ <laughs> มันจะแซ่บบ่ครับสีร่องเบิงนะมันติดต่างกับลาบอีสานบ่ มันคือใส่เวลาโดนแท้ลาบอีสานประมาณ 2-3 นาทีขัวๆใส่บักนาวแล้วก็ซิมเบิงก็กินได้เลยแต่ลาบเหนือมันต้องใช้เวลานะวันนี้นะครับผมคิดว่าน่าต้องเป็นเมนูที่เด็ดจริงๆนะสำหรับการทำอาหารเหนือขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็นการทอดหอมเจียวนะ โอ้ มันหลายขั้นตอนหลายวิธีจริงๆนะ เอาว่าซื้อโลดครับ ถ้ามันยากปานนี้ไปซื้อกินเองโลด ส่วนสิได้กินกับผมว่าชั่วโมงหนึ่งละมื้อนี้จักสิได้กินบ่ได้กินกับบ่จัก แต่เราทำแล้วทำด้วยฝีมือของเรานะครับผมว่ายังไงมันต้องอร่อยแน่นอน แซ่บบ่แซ่บกว่าสิกินให้เบิดแล้วครับมื้อนี้ ทอดหอมเจียวก่อนนะครับ หอมเจียวอาจจะใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนะ เบิ่งครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาผมก็คิดถึงลาบอีสานเนาะ เอาหมูลวกๆบีบบักนาวใส่พริกใส่น้ำปลา ข้าวคั่วหัวหอม ข้นๆแล้วกินแล้วซิมเบิ่งแซ่บแล้วใส่ได้เลย กับบ่เป็นหยังครับวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในการทำลาบเหนือนะโอ้ยครับเบิ่งนะพี่น้องหลังจากนั้นก็ต้องมาเจียว ขิงอีกรอบหนึ่งใบยังก่อน ใบสะระแหน่ เอามาทอดอีกบ่ เอามากินกับ
เอามาใส่ลาบนี่แหละลืม
ในการเจียวหอมนะครับท่านผู้ชมนะ ต้องพยายามคนดูๆครับถ้าบ่คนดูๆมันสิไหม ในการทอดหัวหอมนะต้องเป็นหอมหัวแดงลูกเล็กๆนะครับจะแมนบ่แมนหอมหัวหอมบัวได้ครับหรือว่าหอมหัวใหญ่บ่ได้นะต้องเป็น หอมหัวแดงลูกน้อยๆลูกซัมนิโป้เมืองเนี่ยครับถ้าลูกใหญ่ๆเนี่ยผมก็บ่ฮู้คือกันผมบ่เคยทอด ผมเบิ่งใน YouTube มาสนดอกว่าในการทอดหอมเจียวนะต้องใช้เวลามากกว่าทอดอย่างอื่นนะนี่ผ่านเวลามาประมาณสักเกือบ10 นาทีแล้ว <laughs> มันยังไม่ได้ที่เลยนะ โอ้ยผมว่านี่เบิดมือสิได้กินป่ะครับมือนี่ ถ้าใครชอบฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ไม่ต้องใส่หัวหอมนะกด Subscribe ก็ได้ <laughs> กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราทอดหอมเจียว <laughs> เห็นปะครับหอมเหลืองโอ้โหมันเบิ้งหนากินอีลีนะต่อไปนะก็จะเป็นการทอดขิงนะครับซึ่งขิงตัวนี้ผมได้หั่นมาเรียบร้อยนะ เราต้องใช้ขิงแก่พอสมควรนะ ใส่ลงไปแล้วครับ
คุณพ่อคะทำอะไรอ่ะ
ผมมีผู้ช่วยนะลูกสาววันนี้มาเชียร์
สวัสดีค่ะ
ทอดกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมไป
อาจจะใส่เวลานิดนึงทอดขิงก่อนนะครับ ให้มันเหลือง เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับขิงตอนนี้ครับไล่เลือดลมได้ดีนะ โอ้กินลาบเหนือแต่ละทีนะครับสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะ <laughs> เป็นสมุนไพรไทยถือว่ามีประโยชน์มากนะยังมีตะไคร้อีกนะครับผมยังต้องทอดตะไคร้อีกด้วยครับเนี่ยกว่าจะทอดได้แต่ละอย่างนะ <laughs> โอ้โหนะ ไม่ธรรมดาต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะเพราะฉะนั้น อย่าไปบนนะครับเวลาไปซื้ออาหารเหนือซื้อลาบเป็นอย่างมันคือแพงแท้เพราะมันต้องใช้เวลานาน อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปสนุกสนุกนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
กดไลค์ให้
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนะทอดขิงครับโอ้กำลังหอมๆเลยเบิงแล้วกรอบนะ <laughs> เหลือง เหลืองแล้วครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในการทอดขิงนะ ทอดนานกว่านี้ไม่ได้ผมว่ามันใหม่แท้ๆครับขั้นตอนต่อไปครับทอดตะไคร่นะซอยๆกันนะครับทอดตะไคร่นะถ้าไผขี้คร้านก็ ใส่ทั้งหัวเลย <laughs> ถ้าคิดว่ากินได้นะครับแต่ต้องซอยก่อนนะครับในการทอดตะไคร่นะซอยบางๆนะ ถ้าทอดแล้วมันจะกรอบนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ สมุนไพรบ้านเราทั้งนั้นหาง่ายนะครับราคาไม่แพงการทอดตะไคร้อาจจะใช้เวลาไม่นานนะผมว่า <laughs> เพราะมันซอยบางมาก ซอยทีบดครับซอยทีแบบซอยทีแบบยิบยิบ <laughs> ใกล้แล้วครับ ใกล้จะโดนด่าแล้ว ว่าน่าจะได้ที่แล้วนะ มันน่าจะเหลือง เหลืองพอดีเหลืองพอประมาณนะครับแป๊บเดียวนะ โอ้บ่หอด2 นาทีจ่อยครับ ตอนนี้ก็เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมนะในการทอดตะไคร้นะขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับคือการเอาทุกอย่างมารวมมาผสมมาปรุงรสนะนี่แหละนะครับมันจะกินได้หรือบ่ได้คืออยู่ที่ขั้นตอนนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการคั่วหมูเป็นการคั่วหมูครับตอนนี้เพิ่นกำลังคั่วอยู่ คั่วมันสุกนะครับแล้วค่อยผสม ทุกสิ่งทุกอย่างพวกตับพวก ตะไคร้หัวหอมแล้วตับไตใส่พุงอ่ะทุกอย่างที่เขาทอดไปแล้วก็ผสมมันรวด เอาให้มันสุกเด้อครับพี่น้อง บ่สันเดีย พยาธิสิถามหา ใส่เครื่องปรุงไปแล้วครับตอนนี้ใส่รสดีไปแล้วครับ1 ช้อนประมาณ1 ช้อนพอดี บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเข้มนะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย ถ้าใครไม่ชอบผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะใส่เฉพาะรสดีไปก็ได้ครับ แต่เพื่อความนัวความแซ่บมือนี้ใส่นิดนึงหลังจากนั้นก็จะเป็นเกลือนิดหน่อยครับเอาใส่ยังบาทินครับใส่ตับเข้าไปแล้วครับ ใส่ตับใส่แล้วครับ ผสมเข้าไป ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะมันที่แซ่บมือบ่แซ่บอยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละครับ ใส่พริกเข้าไปแล้วครับ มักเผ็ดนะฮะมือบ่เผ็ดก็ แล้วแต่เฮ้าเด้อครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเผ็ดแล้วมันสิ เอายังโอ้ลืมใส่ตัวนี้ เอาครับของทอดทุกทีทุกอย่าง ผสมเข้าไปนะผสมไปแล้วครับกำลังสิได้ทีแล้วโอ้อีกบ่โดนอีกบ่เกิน5 นาทีได้กินได้แท้ครับ <laughs> บ่เผ็ดว่าซั่นครับ จักพริกคืออีหยังนะใส่หลายซ้อนแล้วก็บ่เผ็ดจักเทื่อ นึกใบไม้ก็บ่จัก ผมคิดว่าน่าจะได้ที่น่าจะลงตัวแล้วครับ ใส่ผักชีโรยหนา แต่กินได้เลยครับใส่หัวหอมผักชีใบเลื่อยหูจักใบเลื่อยป่ะครับหูจักหอมเปรย์ป่ะ แถวอีสานเขาสิเอิ้นหอมเปรย์นะ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนะต่อไปจะเป็นการชิม เบื้องหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอ้ ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนโอ้เผ็ดได้ใจดีครับรสชาติใจได้นะ โอ้ เผ็ดเผ็ดแต่แซ่บครับ มันจะออกร้อนไปมากกว่ารสชาติอย่างอื่น ก็ลองดูนะเป็น วิธีการในการทำลาบเหนือนะถ้าใครชอบนะ
อะไร
ลาบเหนือนะกินแต่ลาบอีสานหลายๆแล้วครับก็เบื่อนะรู้สึกอยากกินลาบอย่างอื่นบ้างนะ ลาบเหนือนะวิธีการที่ผมเฮ็ดมาเนี่ยลองไปศึกษาลองไปดูนะครับแล้วมาทำกันนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อยู่บ้านนะในยุคโควิด แซ่บอยู่ด้วยครับ โอเคนะครับ ลองไปทำดูนะครับอร่อยแน่นอน นี่คือโฉมหน้านะครับของลาบเหนือนะครับนะ ลองเบิงนะครับไปเฮ็ดกันอยู่บ้านได้นะโอ้ผมว่ามันเป็นแต่แซ่บอยู่ได้ล่ะเนาะเดี๋ยวผมไปกินกับเขาแล้วนะครับรสชาตินะ มันเป็นยังไงที่มาบอกให้ฟังในคลิปต่อไปนะยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจผมแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปต่อไปสวัสดีครับ